สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะคะ อยู่ที่วัดอีกครั้ง ประเทศไทยมีวัดเยอะมาก แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วัดนี้มีความพิเศษมากนะคะ เพราะว่าวัดนี้มีพระพุทธรูป ปางประทานพรที่สูงที่สุดนะคะ ในประเทศไทย เห็นไหมคะ สูงเท่าไหร่คะเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าศอก สูงมากเลยค่ะหนึ่งหกสิบเจ็ดเมตรนะคะ So this now we are at the temple in Roi Et province, and in front of us is the Buddha image. This is the tallest one in Thailand. So this Buddha image is sixty-seven meters long นะ six sixty-seven meters high สูง หกสิบเจ็ด เมตรนะคะทุกคน And this is the highest Buddha image in Thailand. So this Buddha image is in standing statue, and this is special position. Give blessing. Give blessing position. สูงมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มีคนมาที่วัดเยอะมากเลยนะคะ นี่ มีคนเยอะมากนะคะ วัดบูรพาภิรามค่ะ มีพระพุทธรูปสูงที่สุด เป็นพระพุทธรูปปางประทานพรที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน พระพุทธรัตนมงคลมหามุนีค่ะ